ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานระบบโทรศัพท์ 3cx Pro นะครับ ในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นหัวข้อการเช็คข้อความที่ได้ฝากไว้นะครับ ก็คือมีคนฝากข้อความไว้ที่เรานะครับ สังเกตว่าตอนนี้ที่เครื่องที่ผม test อยู่นะครับ จะเป็นรุ่น Yealink T30P นะครับ จะมีไฟกระพริบด้านบนนะครับ จะเป็นไฟ Message Lamp นะครับ ก็กระพริบว่ามีการฝากข้อความไว้นะครับ วิธีการง่ายๆของเราก็คือเวลาเราตรวจเช็คนะครับ เรากดปุ่มซองจดหมายครับผมตรงนี้ครับ
You have one new message. To play messages, press star. To change your profile status, press 1.
ครับ
To dial a number, press 3.
ครับ ถ้าเราจะฟังนะครับ กดปุ่มดอกจันครับ
Message was received today, 12:30.
เทสระบบโทรศัพท์ 1 2 3 4 เทสระบบโทรศัพท์ 1 2 3 4
Press 0 for next message. Press 1 for previous message. Press 2 to repeat current message. Press 3 to delete current message.
ถ้าต้องการลบนะครับ กด 3 ครับ
Press To delete message, press star. To cancel, press pound. Message deleted. End of messages. Press star to play. Press
กดจบการฟังก็กดสี่เหลี่ยมครับผม อันนี้จะเป็นการฟังข้อความนะครับ แบบเบื้องต้นนะครับผม เดี๋ยวสักพัก status ตรงนี้ก็จะหายไปเองนะครับ การแนะนำการใช้งานในหัวข้อนี้มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ